ปลาอยู่ครับปลายังอยู่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆน้าๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับบ้านนายอ๊อบอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ลงเบ็ดไว้ สองหลังครับผมแต่รู้สึกว่า สองหลังเนี่ยมีอาการทั้งสองหลังเลยนะ แต่ว่า แบบเงียบหายไปครับผม หลังนี้ก็คือแบบ ดึงแบบเอ็นฟู่เลยนะ ผมก็ทิ้งไว้ก่อนครับไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหมครับส่วนคันนี้ก็ หน้าลอกขยับครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่า เราจะได้ลุ้นไหมครับสองหลังนี้นะ ก็อยากได้ปลาไปฝากพ่อตาแม่ยายครับผมสักตัวสองตัวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับเพราะวันนี้ครับ เขาจะกลับขอนแก่นกันครับ นี่ครับนะบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม อากาศกำลังดีเลยครับผมนะครับ ลมเย็นๆนะ เดี๋ยวติดตามรับชมครับนะว่า วันนี้ บ้านนายอ๊อบจะ ได้ปลาอะไรนะจะหมานไหมครับวันนี้ครับ ครับนะ หลังนี้มีอาการครับหลังนี้มีอาการ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเช็คครับว่า ปลาอยู่ไหมนะ ตกข้างหลังนะปลาอยู่ครับปลายังอยู่ครับ ปลายังอยู่ปลายังอยู่ โอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้องลงแววนะครับผม อยู่ครับปลาอยู่ ยอดครับนะ ไซส์สวยๆอีกแล้วครับ ปลาแรด นี่ครับปลาแรดไซส์สวยๆครับผม ยอดเลยครับนะ ตัวนี้ก็น่าจะมี ประมาณ2 โลครับ ไซส์ก็กำลังกินนะ สุดยอดเลยครับนะ หมานเลยครับ นี่ก็เป็นปลาแรดอีกหนึ่งตัวนะครับผม ที่ผมได้จากการ ตกนะครับผมตัวนี้ก็จะไปขอนแก่นนะครับนี่ครับ ช่วงเย็นๆนะ โอ้ยเหนื่อยเลยครับนะ สุดยอดเลยครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมครับกด Subscribe เนาะ แล้วกดไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านนายอ๊อบด้วยนะครับผม สำหรับ ปลาแรดครับ สุดยอดครับนะ ครับนะ คันนี้มีอาการอีกแล้วครับ นี่ครับดึงเอ็น ฟู่เลยนะ โอ้โหสุดจัดเลยผมตอนที่ดึงนี่ เราเช็คก่อนดีกว่าว่าปลาอยู่เปล่า อาการนี้น่าจะยังอยู่ครับ โอเคครับผมเคลียร์ สายได้แล้วนะ น่าจะยังอยู่ครับนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าปลายังอยู่ไหมนะ เพราะว่าถ้าอยู่ผมถึงจะค่อยลงไปนะครับผม เฮ้ยทำไมมันนิ่งอย่างครับ นี่เหมือนมีกระตุกเบาๆนะ นั่นอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับผมปลายังอยู่ครับไปครับ ครับนะใช้สวยใช้สวย ยอดครับ นะ ยอดเลยครับผม น่าจะไซส์ เดียวกันเลยครับ ยอดเลยครับสวยงามเลยครับ ยอดครับผม ปลาแรดสวยๆครับผมไซส์งามๆนะเนี่ยครับมีโหนกนะ ยอดเลยครับ ตัวนี้ก็น่าจะเท่ากับตัวแรกเลยนะครับผมไซส์เดียวกันเลย ยอดครับ ตัวนี้ก็น่าจะไปขอนแก่นเหมือนเดิมครับผม2ตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวให้เขาไปกินครับผม เพราะว่าอยู่ทางนี้ก็ หาง่ายครับผมเดี๋ยวผมก็หาได้ครับนี่ครับ ปลาแรดนะเทียบกับฝ่ามือครับ ใหญ่นะครับ ยอดเลยครับผม ครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านนายอ๊อบด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ สวยๆครับผม ยอดเลยครับ